เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องบอกว่าใครที่เป็นวัยรุ่นวัยฟินวัยจิ้น ห้ามพลาดเด็ดขาดกับภาพยนตร์เรื่องนี้หนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าวันนี้เรารวบรวมนักแสดงของหนังเรื่องนี้มาอยู่ในรายการเรื่องเล่าเพลงดังละครฮิตครับ ขอต้อนรับนักแสดงจากเรื่อง Feeling วัยจิ้นฟินเวอร์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้โห
นำทัพมาเลย
ตายละ
ต้องขอให้น้องๆแนะนำตัวก่อนทีละท่าน
อืมได้เลยนะคะ
นะ ว่าใครเป็นใครกันบ้าง
สาวสวย โอ้โห ตาคมเลยคนนี้
สาวสวยตาคม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัชริยาทองมากชื่อเล่นลูกน้ำค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ
โอ้โห ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกส นางสาวทันชนกเพชรรายุทธพันธ์ อายุ 21 ปีเหมือนกันค่ะ
แถบ SMS
อืม
สวัสดีครับ ชื่อกฤษดายอดพรหมนะครับ ชื่อเล่นชื่อไข่มดครับอายุ 18 ปีนะครับ
โอ้โห
ครับสวัสดีครับธันวาครับ อายุ20ปีครับ
นี่แล้วนี่แหละน้องก็แนะนำตัวครบแล้วคนกลางกิตติมศักดิ์ของเราต้องแนะนำตัว
อ่ะ ถูกต้อง คนกลางกิตติมศักดิ์ผู้กำกับหนังของเรานั่นเองต้องขอแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับก็สวัสดีครับชื่อน้องเบิ้มไม่ใช่
อ่า
อ่ะ
ชื่อเบิ้มนะครับนาตติพงษ์ ด้วงเพชรครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้หนังเรื่องนี้
ครับผม
คือมีจุดมุ่งหมายอะไรในการที่กำกับภาพยนตร์เกี่ยวกับวัยรุ่นต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับสังคมไทยปัจจุบันและพี่เบิ้มเนี่ยมีจุดมุ่งหมายยังไงกับหนังที่ทำออกมาในเรื่องนี้ครับ
คือจริงๆแล้วละครซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่เกิดมาจากว่าเบิ้มเป็นครู
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ก็คือเป็นครูสอนการแสดงทีนี้เนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ในโรงเรียนของตัวเองเนี่ยเยอะมาก
ครับ อ่ะ
แล้วลูกศิษย์ของเราแต่ละคนก็ ถูกขัดเกลาปั้นมาจนแบบว่ามีฝีมือฝีไม้ลายมือในการแสดงค่อนข้างเยอะท
ครับ
ค่ะ
ีนี้ก็เลยแบบว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเพื่อให้ลูกศิษย์เราเนี่ยได้ถ่ายทอดหรือว่าได้แสดงได้เป็นนัก
อืม
อืม
แสดงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้แสดงออกที่เรียน
ครับ
ใช่เราก็เลยลองมานั่งคุยกันว่าเราอยากทำซีรีส์นี้ขึ้นมา
มาอืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ทำออกมาแล้วแบบเล่นๆ
ครับ
อืม
เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าผลตอบรับดีมากทีนี้
ค่ะ
อืม
ทางผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยก็เลยให้เราให้โอกาสในการที่จะทำให้มัน ดีขึ้นแล้วก็แบบ
ค่ะ
ครับ
ใหญ่ขึ้นเราก็เลยเปิดการ
อ่ะ
casting ขึ้นมานะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวัยรุ่นไทยสมัยเนี้ยค่อนข้างจะมี สิ่งยั่วยุตางๆสังคมอะไรต่างๆมากมายซึ่งเรา
อื่ ม ค่ะ
ครับ
ว่าละครเรื่องนี้เนี่ยจะสะท้อนสอนกับวัยรุ่นกับสังคมกับคุณครูกับผู้ปกครองเนี่ยค่อนข้างได้ดีทีเดียวนะครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นพี่เบิ้มขาถ้าพอลลี่ในมุมมองคนที่หลายเหมือนคุณผู้ชมว่าไม่เคยดู
อืม ครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องราวของเด็กวัยมัธยมมหาวิทยาลัยหรือวัยไหนคะ
อืม
จริงๆแล้วคำว่าวัยรุ่นเนี่ยก็คือ เรานับตั้งแต่มัธยมจนมาถึงมหาวิทยาลัยหรือว่า
อ๋อในเรื่องมีครอบคลุมเลยอืม
ครับ
ผู้ใหญ่บางคนที่ยังมีปัญหาหรือว่ายังที่จะต้องสะท้อนให้สังคมได้เห็นเนี่ยก็คือครอบคลุมทั้งหมดเลยอะ
ค่ะ อ๋
ครับ
อืม
อ
แล้วหลักๆเลยวิธีการคัดนักแสดงของทางพี่เบิ้มเนี่ยมีวิธีการคัดนักแสดงยังไงบ้างครับ
ครับ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนสวยคนหล่อปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมาก
อืม
อืม
ครับ
แต่ว่าคนที่มีความสามารถแล้วก็มีความกดดันที่พร้อมที่จะทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างน้อยโทษครับก็เลยการคัดเลือกนี่ค่อนข้างจะเครียดเหมือนกันนะฮะเพราะว่าบางคนมาหน้าตาดี
อืม อ่ะ ครับ
สวย perfect หล่อมาแต่ว่า
พูดไม่ได้เล่นไม่ได้
พูดไม่ได้เล่นไม่ได้คือการ
อืม
acting ออกมาไม่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบโอ้ยใช้เวลาเป็นหลายเดือนเหมือนกันนะครับใน
ค่ะ
โอ
การที่จะคัดนักแสดง้มาได้
แล้วน้องๆแต่ละคนเนี่ยในเรื่องเนี่ยรับบทบาทอะไรกันบ้างให้น้องๆแต่ละคน
อืม
บทบาทของตัวเองในเรื่องที่ได้รับ
โอเค เริ่มใครก่อนดีลูกน้ำก่อนเลย
อ่ะนี่ ใหม่อืม
ใครก่อนก็ได้ลูกไม่ต้องแย่งกัน
น้ำนะคะก็รับบทเป็นคุณครูสาวค่ะชื่อครูอิงฟ้านะคะเป็นคุณครู
ครับ
อืม
ที่มีปมเรื่องความรักใช่ค่ะ
อืม ครับ
ครูสอนสังคมค่ะ
อืม อืมตายแล้วลูกหลานดูตอนนี้บอกอยากเรียน
อืมอ่ะ อยากเรียน
น่าเป็นครูจริงๆสวย
เออคุณครูสวยขนาดนี้
อ๋อ นะคะ
อ่ะ
ดุด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อ
ค่ะส่วนเกสนะคะรับบทเป็นแพตตี้ค่ะซึ่งเป็น นักเรียนที่ มีความมั่นใจในตัวเองกล้าแสดงออกจนเหมือนแบบเพื่อนๆแบบไม่ค่อยชอบกันค่ะแต่ลึกๆแล้วเป็นคนขี้เหงาค่ะ
อืม อืม
อ่ะแล้วน้องผู้ชายสองท่านด้านหลัง
ส่วน ผมไข่มดนะครับ ก็ รับบทเป็นแฟรงค์ครับ character ของเขาก็เป็นคนที่แบบว่าทะลึ่งนะฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าผิดพลาดในชีวิตก็มาเยอะนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเป็นคนทะลึ่งทะลึ่งเฮฮาแบบ
อืม
อืม
มองโลกในแง่ดีอะครับ
โอ้คุณหมอชอบตัวละครนี้เลย
ครับ ใช่ฉันชอบเออ
เน้นทะลึ่ง
ครับส่วนธันวาครับ
นะคะ ค่ะ
เล่นบทชื่อธันวาเหมือนกันครับผม
อือหือจำชื่อยากเลยเนาะในเรื่อง
ครับ
ยากครับ
เป็นคุณครู
เป็น
เออ
อืม
คุณครูครับแล้วในเรื่องก็จะมาตามหาครูอิงฟ้าครับเพราะว่าเป็นคนรักเก่า
อ๋อ
แล้วเราจะมาง้อเขาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ อ่า
คือมาสมัครในโรงเรียนนี้เพื่อมาจีบครูอีกคนนึงนั่นเอง
ครับ อ๋อเอาอย่างนี้คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออกวันนี้เรามีตัวอย่างของละครเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างละครเรื่อง Feeling กันครับ
เฮ้ยแก ขนหน้าอกเยอะเวอร์อะแกชอบชอบอ่ะ
โอ้ยแต่ฉันว่ามันน่าจะกระจี้อะแก
แกว่าห้องเราอ่ะ มีใครซิงบ้างวะ
แล้วจะไปรู้ได้ไง
แล้วแกอะซิงปะ
เฮ้ยโอ๊ต ถามจริงแกเป็นเกย์เปล่าวะ
พี่ว่าเราอ่ะก็น่ารักดีนะ แต่เสียดายที่พี่ไม่ค่อยนิยมกินเด็ก
แล้วพี่ไม่ยอมเปลี่ยนความนิยมบ้างเหรอครับ เดี๋ยวนี้เพลงกินเด็กกำลังมาแรง
เมย์ เราชอบแกนะเว้ย
ก็เราบอกแกไปแล้วใช่ปะ ว่าเราเกลียดความรัก
แกอย่าเอาปมในอดีตอะ มาทำร้ายหัวใจตัวเองดิวะ
ทำร้ายยังไงอะ
เราก็รู้นะเว้ย ว่าแกก็ชอบเราอะ
อย่าคิดว่าตัวเองไม่เหลือใครดิ เพราะฝนยังมีโอม
อุ๊ย นี่มันพี่เคนแฟนนางปุยฝ้ายนี่
เชี่ยเจมส์มึงทำแบบนี้ได้ไงวะ
กูก็ไม่ได้อยากทำ แต่ทำยังไงได้ ก็ในเมื่อกูทำไปแล้ว
ความคิดข้างใน คำถามในใจ จะมีไหมใครสักคน ที่เข้าใจฉันพร้อมจะรับฟัง ความในใจนั้นว่าฉันคิดอะไรแต่ถ้าหากว่าเป็นเธอฉันก็คงจะฟินเวอร์เลยโว้ อยากขอแค่เพียงลองเปิดใจ
เอาล่ะครับนี่แค่ teaser ตัวอย่างของละครเรื่องนี้แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเป็นชีวิตเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องๆวัยเรียนทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับ
ก็สะท้อนเรื่องราวของสังคมของเราปัจจุบันได้ดี
ใช่
ใช่ฮะก็คือเราจะสอนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น เด็กมีปัญหาครอบครัว
ครับ
เด็กเรียนไม่จบ
อา
อืม
เด็กเล่นยาเสพติด
ค่ะ
ครับ
เรื่องปัญหาความรักหรือว่าปัญหาสังคมต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน
อืม
ตะกี้ดูก็ครอบคลุมเลยนะนักเรียนตีกัน
เนาะ ใช่
ใช
ก็ได้เห็นทุกแง่มุม
่
ใช่เซ็กในวัยเรียนเนาะ
เลยนักแสดงเยอะมาก ค่ะ
ซึ่งทุกอย่างเราก็จะสอนให้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย
ครับ
อืม
มันดีหรือไม่ดีมันจะได้รับผลยังไงในการกระทำของคุณอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ครับแล้วนักแสดงแต่ละคนเนี่ยในบทบาทที่ได้รับเนี่ยมีความยากน้อยแค่ไหนความยากความง่ายของบทบาทที่ตัวตนแต่ละคนได้รับเนี่ย
อืม
อืม
อยาก
อืม
ถามน้องๆแต่ละคน
เริ่มเลยแพตตี้
ครับ
ค่ะก็สำหรับตัวเกณนะคะก็ในบทแพตตี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าต้องทำให้ตัวเองดูแบบหยิ่งๆดูแบบสูงกว่าคนอื่นหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็ยากนิดนึงอะค่ะ
อืม
อืม
ส่วนน้ำนะคะก็ลุคครูสำหรับน้ำแล้วไม่ยากเพราะน้ำอายุ21แต่ทำตัวให้ดูเป็นผู้ใหญ่ใช่
ครับ
อืม
ก็เลยไม่ยากครูเขาเห็นว่าเราเหมาะกับบทนี้นะคะ
แบบนิ่งๆได
อืม้
ใช่ค่ะคือแล้วก็ด้วยความที่เป็นปมความรักเนี่ยเราต้องทำให้เขารู้ยังไงว่าหน้าตาเรายิ้มแต่ข้างในเราอะมีปม
อืม ค่ะ นี่แหละนี่แหละ
ใช
ครับ
ตรงนี้ที่ต้องแสดงนะ
่
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อ่ะน้องผู้ชายสองท่าน
ครับส่วนของผมก็ จะจัดว่ายากเลยครับเพราะว่าต้อง
อืม
acting ในการดราม่าเยอะ
ดราม่า
ครับ
ใช่ครับมาง้อแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
ปกติจะทิ้งเขาอย่างเดียวอืม
ว้าย ไม่มีครับ
อ๋อ
คือชีวิตจริงก็ดราม่าเหมือนกัน
อ๋อ
เออ
อ๋อ
มีหยอดคุณผู้ชมธันวานะคะส่ง
เออ
SMS เข้ามา
ครับ
ครับส่วนของผมนะครับตัวแฟรงก์เองก็ ผมว่ามันก็ยากอยู่นะครับในการที่จะแบบว่าเก็บอารมณ์เก็บอะไรในรายละเอียดในอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันง่ายตรงที่ว่า character เขามันตรงกับ character ของผมพอดีฮะแต่ว่ามันยากตรงที่ว่าเราจะทำยังไงคือชอบเพื่อนตัวเองแต่ว่าไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเราชอบนะครับใช่
อืม อ่าอารมณ์แอบรัก
อืม
อืม
กรุบกริบคุณผู้ชม
นะ ก็ถือว่าน้องๆทุกคนหน้าตาน่ารักทุกคนเลยสุดท้ายนี้ให้ครูเบิ้มฝากในเรื่องของผลงานของละครเรื่องนี้แล้วก็ฝากแง่คิดให้กับเด็กๆวัยรุ่นในปัจจุบัน
ค่ะ รวมถึงนี่ด้วยโรงเรียนของเขาที่เป็นที่สร้างนัก
ครับ ถูกต้อง
อืม
แสดงเหล่านี้เนี่ยให้โอกาสกับน้องๆวัยรุ่นนะคะว่าถ้าอยากเข้ามาเรียนบ้างหรือว่าต้องติดต่ออะไรยังไงเบิ้มฝากเลยค่ะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
โอเคครับก็คือก่อนอื่นเนี่ยเบิ้มก็อยากจะฝากโรงเรียนสอนการแสดงก่อนเพราะว่าแนวความคิดที่เริ่มสร้างละครมาก็มาจากโรงเรียนสอนการแสดงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือด้วยความเป็นครูด้วยเราเป็นคนชอบให้โอกาสน้องๆซึ่ง
อืม
ลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ยถามว่ามาเรียนกับครูเบิ้มแล้วได้เล่นทุกคนหรือเปล่าก็เปล่านะเพราะเราก็
ค่ะ
อ่ะ
แคสกันภายในอีกทีนึงแ
ครับ
อืม
ต่ว่าคนนอกหรือคนน้องๆคนไหนที่ยังอยากมีประสบการณ์ในด้านการเรียนการแสดงหรือว่าอยากมีประสบการณ์ทำงานในด้านวงการบันเทิงเนี่ยทางเราก็ให้โอกาสตลอดเลยซึ่งเดี๋ยว
อืม
ครับ
น้องๆก็สามารถติดต่อมาได้ที่ครูเบิ้มโดยตรงเลยซึ่งก็มีเบอร์อยู่นะฮะ
อ่ะ ก็คือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลย
ใช่ครับตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว
อืม
ครับ
ก็ในส่วนของละคร Feeling วัยจิ้นฟินเวอร์เนี่ยอันนี้ก็เป็นซีซั่นใหม่นะฮะที่ทางเราเนี่ยได้โอกาสจากผู้ใหญ่มาแล้วค่อนข้างที่จะมีการทุ่มทุนสร้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ในเรื่องนี้ค่อนข้างสูงดังนั้นความคาดหวังในละครก็ค่อนข้างจะมีเยอะ
อืม
ครับ
แล้วก็คิดว่าข้อคิดดีๆ หลายๆอย่างที่คนผู้ชมจะได้รับจากละครเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างมาก
อืม
ดังนั้นอยากจะฝากให้ติดตามละคร Feeling วัยจิ้นฟินเวอร์ของเราด้วยนี่คือส่วนหนึ่งของน้องๆนักแสดงเท่านั้นยังมีพระเอกหลักนางเอกหลักหรือ้ว่า
ครับ โอ เขาบอกว่าพระเอกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวแล้วก็นางเอกก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ
ไม่ธรรมดาฮะแต่ว่า ไม่ธรรมดาแล้วก็ดารานักแสดงศิลปินรุ่นเก่า
ครับ อ่ะ
มาร่วมแสดงเรื่องนี้เยอะมากนะฮะดังนั้น
อืม ค่ะ
ฝากติดตามละครของเราด้วยนะครับเดี๋ยว บวงสรวงเมื่อไหร่แล้วก็ ถ่ายทำเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะได้มา
ต้องเชิญมาอีกรอบหนึ่ง
ต้องเชิญมารวมถึงช่องทางการติดตาม
มา
ถูก
ด้วยเพราะเชื่อ
ใช
ต้องครับ
ว่าตะกี้ยิง
่
teaser ไปหลายๆคนแบบว่าเออน่าดูเนาะ
เนาะ
เนื้อเรื่องเข้มข้นแล้วคือเจาะลึกจริงๆนะ
ใช่ครับ
ใช่ส่วนชมที่ไหนยังไงนี่เดี๋ยวเราจะมาขอมาออกรายการนี้อีกแล้วกัน
คะ ได้เลย
ได้ครับ
<laughs>
ค่ะ
เอาละครับวันนี้คุณผู้ชมได้ฟินกันไปแล้วกับวัยรุ่นทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่มาเข้าในรายการของเราแต่ที่
โอเคฮะ
ค่ะ
สำคัญเลยในวันนี้ต้องขอขอบคุณครูเบิ้มแล้วก็ทีมนักแสดงจากละครเรื่อง Feeling วัยจิ้นฟินเวอร์มากๆครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค
มากคร
ครับขอบคุณ
ับ
่ะ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดต้องบอกว่ามีเคล็ดลับดีๆมาดูแลในเรื่องของการอาบน้ำการอาบน้ำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตปัจจุบันของคนเราช่วงหน้ามาอาบน้ำแล้วก็ผิวสวยกันครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
New meaning. Perfection, mommy, you gleaming. Inception, you got a brother dreaming, dreaming. Damn, baby, I'm fiending. I'm tryna holler at you. I'm.